คุยมันคุยมัน
เกาหลีอ่ะ
อ๋อ ฮัลโหล นิวนิวอายไหมอ่ะ นิวนิว อายอ่ะจัมโบ้
อ่า อ่าคลองสี่
ไปยืม นั่นแหละพระสิวดีด้วยครับ
โยมสมชายที่แกเป็นช่างอ่ะแกบอกผมไม่ควันอะไรตัวตัดอะไรแกนอนนอนอาเจนี่กับกับเนี่ยหมด ซุปเปอร์คาราโอเกะอามามจำจำ
ไป
ไม่ใช่ฟิตอ่ะ ฟิตอ่ะฟิตอ่ะเนี่ยเนี่ยเจนี่โจ้เนี่ยตัวมันไม่รู้ฝรั่ง เนี่ยเอฟอ่ะฟิตอ่ะฟิต อ่าปราสะฟิตอ่ะมาเก็ตมาเก็ตอ่ะฉี่อ่ะหือหือหือ
มีหู
อ่าเลียหูเลียหู ฮัลโหลมันนี่จ่วยจ่วยอ่ะเขียมเสี้ย ไหวไหม
Oh, tamannya belum.
สวัสดีครับ เอียวอ่ะเดี๋ยวสู่ปังหมังให้ ปราสะเหินหาว ฟิตอ่ะโอเคแล้ว